คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่น ปักหลักร้อยบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน สาม สูตร ก็จะได้เลขเด่น สาม เลข แต่ละสูตรเข้ามาแล้ว สี่ งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้แถวที่หนึ่งบวกกัน สอง ครั้ง บวกด้วยแถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่สิบสาม และบวกด้วยแถวที่ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขเด่น ปักหลักร้อยบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก้า บวก เก้า เป็น สิบแปด สิบแปด บวก สี่ เป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง บวก สาม เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า บวก สี่ เป็น ยี่สิบเก้า ก็จะได้เลขเด่น เก้า เลขท้าย สาม ตัวบน งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ออก เก้าห้าหนึ่ง ก็เข้าเลข เก้า เข้าปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบนเจ็ดห้าเจ็ด ก็เข้าเลขเจ็ด เข้าปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่สี่ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักร้อยบนงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามบวกสามเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสาม ก็จะได้เลขเด่นสามถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่หกบวกด้วยแถวที่สิบ บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด สองครั้งและบวกด้วยแถวที่สิบเก้าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยสามก็จะได้เลขเด่นปักหลักร้อยบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่ ก็จะได้เลขเด่นสี่เลขท้ายสามตัวบนงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออก สี่สี่หก ก็เข้าเลขสี่ เข้าปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบนเจ็ดห้าเจ็ด ก็เข้าเลขเจ็ด เข้าปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่ห้าติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักร้อยบนงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่ ก็จะได้เลขเด่นสี่ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สาม ใช้แถวที่สองบวกด้วยแถวที่หกบวกด้วยแถวที่สิบสี่ สองครั้งและบวกด้วยแถวที่สิบเจ็ดได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยห้า ก็จะได้เลขเด่นปักหลักร้อยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ ก็จะได้เลขเด่นสี่เลขท้ายสามตัวบนงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกออกสี่สี่หก ก็เข้าเลขสี่เข้าปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบนเจ็ดห้าเจ็ด ก็เข้าเลขเจ็ด เข้าปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่ห้าติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักร้อยบนงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกห้าเป็นสามสิบเก้า ก็จะได้เลขเด่นเก้า ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิป เลขดับปักหลักร้อยบนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ แปดหนึ่งสอง cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ